ชื่อ แม่คามู
ตัวใหญ่คามู
อืมลูกนี่วิลเลียน
ตัวเล็กชื่อ
ตัวเล่นนี่วิลเลียน
วิลเลียส
ครับ
โอ้แสดงว่าดีขึ้นแล้วเนาะ
ดีขึ้นครับ
แข็งแรงละ ตัวนี้มาโดนเยอะกะครับ
อืม
อ๋อ อันก็จะได้กลับบ้านแล้วเนาะ
ครับ
ถ้าได้กลับบ้านประมาณเมื่อใดหมูครับ
หมูแล้วเนาะ
แล้วแต่หมอมันก็
ครับครับ
อันนี้เป็นควานประจำเลยกะ
ครับ
อ๋อครับ อันนี้แม่ชื่อ
มือมือครับ
อ๋อลูกชื่อ
ชาลี
ชาลี นี้เป็นคู่แม่ลูก
ครับ
มือมือกับ
ชาลี
ชาลีที่โดนยาฆ่าหญ้า แต่ดีขึ้นแล้วเนาะ อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
ครับดีขึ้นครับ
อ๋อ ร่าเริงแล้วตัวนี้โดนเยอะกะครับ
ครับโดนเยอะตอนแรกตอนนี้กินได้ละ
อ๋อ อันนี้เป็น
อย่างกับอย่างเงี้ยนะคะก็คือซึมแล้วก็กินอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ซึมซึมใช่ อ๋อ ครับ จางนโมเหรอ
อ่ามอโพนะค่ะเอ้ยเอ้ยโมพอนะ
โพน
<laughs> โทษค่ะ
โมพรนะ
โมพอนะค่ะใช่ใช่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าครับ
ก็เจอว่าช้างเนี่ยเหมือนมีแผลแล้วก็ค่ะ
ที่ปาก
แล้วก็ใกล้ๆกันนั้นก็คือมีบรรจุภัณฑ์ของของพวกสารเคมีอยู่ยาฆ่าหญ้าอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ช้าง
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับ
ตัวนี้ชื่อเอ่อโมพอนะค่ะเป็นตัวที่หนักที่สุดค่ะตัวนี้ตอนแรก
โมพรนะ อ๋อ ขนาดหนักสุดก็ยังลื่นเริงละ
ใช่ค่ะ
ครับ